มันจะอยู่ในหมวด title นะฮะ วิธีใช้ก็อันนี้มี2ชิ้น ชิ้นที่ว่าเป็นสไลด์มันก็จะสไลด์เข้ามา อย่างนี้ ถ้าเราไม่อยากให้มันสไลด์อยากเป็นนิ่งๆก็ชิ้นที่2นะฮะ VDO school บอกลากลงมาเลย วางอย่างนี้ เดี๋ยวจะปรับให้ดูปุ๊บแบบนี้ สมมุติว่ามันมีพวกภาพอยู่แล้วเนาะเอาภาพมาวาง แล้วก็เราก็เอาอันนี้มาวางข้างบนนะมันก็จะซ้อนอยู่แบบนี้ พอเราเอามาวางแล้วเราคลิกให้ตรงนี้เหลืองเนาะ แล้วก็เรามาดูตรงตัว T นะ ตรงนี้เป็นตัว T นี่ฮะ All scale ก็คือ scale ทั้งหมดแบบนี้ อยากจะให้เล็กให้ใหญ่มันก็จะปรับได้ แล้วก็ head box fill ก็คือตัวนี้นะ ปรับ จะเอาสีอะไรก็ปรับไป อย่างนี้สมมติว่าเอาสีนี้ border ก็คือขอบนะฮะ ขอบก็จะเอาสีอะไรก็ปรับไป ปรับเป็นสีดำไปก่อน แล้วก็ตรงนี้ก็เป็น roundness ก็คือความโค้งของขอบก็ปรับได้ นี่ฮะ จะเอาโค้งหรือไม่โค้งก็ปรับได้ แล้วก็เส้นหนาเส้นบางก็ปรับได้ อยู่ตรงนี้ ประมาณนี้ พอเรา scroll ลงมานะฮะ สมมติว่าถ้าเราอ๋อมา opacity ก็ปรับได้นะฮะ ถ้าเราไม่เอาพื้น เราก็ปรับปุ๊บลดอย่างนี้นะฮะ ทุกกล่องก็จะเป็นอย่างนี้หมดเลย ก็คือปรับขอบปรับพื้นได้ แล้วก็ลงมาที่ head text ก็คือตัวนี้ เราก็สามารถที่จะมาแก้ในกล่องนี้ได้เลย นี่ฮะ แก้ตรงนี้ เป็นสุขุมวิทนะฮะ แล้วก็ตัวหนาไซส์ก็ปรับเอา อยากจะปรับไซส์ไหนให้มันพอเหมาะก็ปรับเอาตรงนี้ ส่วนอันที่2เป็น subtext ก็คือตรงนี้ ถ้าไม่เอาก็แค่ delete ทิ้งอย่างนี้นะ delete แค่นี้เองนะ ส่วนตัวพวก x พวกอะไรไม่เอาก็แค่ delete ทิ้งนะฮะ อย่างเงี้ย ก็ปาดไปแล้วก็ delete อย่างเงี้ย นี่ฮะ x delete ทิ้งอย่างเงี้ย ถูก delete ทิ้งอย่างเงี้ย ถ้าเราไม่เอาเราก็อย่างเงี้ย แต่ถ้าเวลาเราต้องการใช้ symbol นะให้เราคลิกที่ตรงนี้ก่อนนะ แล้วก็ symbol ใช้ที่ไหน symbol ใช้ที่ตัวฟอนต์ของ Finalcut เลย แล้วก็มาที่ emoji แล้วก็ symbol ปั๊บลงมาว่าอันนี้เราอยากได้ x แบบไหน เราก็เลือกเราอยากได้ x แบบนี้ แล้วก็คลิกปั๊บนี่ฮะ มันก็ขึ้นมาเลย ทีนี้เราต้องการ symbol ถูกอันที่2เราก็มาแบบนี้ แล้วก็เลือกปุ๊บแบบนี้ แล้วก็ อีโมจิและ symbol เครื่องหมายถูกอยู่ไหนถูกตรงนี้เราต้องการอันนี้เราคลิกปั๊บนะฮะเห็นไหมว่ามันก็จะถูกล็อกไว้ตรงนี้ขึ้นมาทันทีนะ ส่วนข้อความถ้าอยากจะมีก็มากรอกเอานะฮะอันนี้เราลบข้อความออก เหมือนกันอันนี้ก็จะเป็นช่องที่จะกรอกนะฮะ ผมมีเซตอันนี้เทคธรรมดาเนาะ ใช้ง่ายไม่ยาก ส่วนพวกบาร์พวกข้างหลังปรับได้เหมือนกันนะฮะขอบเขิบปรับได้หมด scroll ลงไปดูนะ เยอะนะฮะเนี่ย ก็ลองดูก็แล้วกัน อันนี้มันก็จะเป็นนิ่งๆนะ ถ้าเราต้องการให้มันเคลื่อนไหว เคลื่อนที่มาทั้งแผ่นเลย แล้วก็ใช้ transition เสียบเข้าไป สมมุติว่าเราอยากให้มันมาแบบสไลด์ มันจะมี transition slide transition movement ที่แถมมาในโปรแกรม Final เลยก็มีให้นะคะมาตรงนี้ปั๊บ อยากให้มันพลิก หรืออยากให้มันอะไร แล้วก็สมมติว่าอยากให้มัน ผลักมาแบบนี้เราก็เอามาแบบนี้ แล้วก็เอา transition ใส่แบบนี้ก็ได้ มันก็จะ เลื่อนมาแบบนี้ หรือต้องการให้เป็นแบบ เป็นเพจเป็นอะไรเงี้ยเนี่ยก็ได้เนี่ยแบบนี้ชึบ ก็จะเปิดมา แบบนี้ ลองใช้ดูนะ ถ้าสมมุติว่าเราต้องการใช้แบบที่มันเคลื่อนนะมา เอาที่เป็นสไลด์แบบนี้มันจะเคลื่อนมา แบบนี้มันเคลื่อนให้เลย ปึ๊บแบบนี้นะ นอกนั้นก็ใช้ปรับเหมือนกันนะ ประมาณนี้ วิธีใส่ก็เอาไปไว้ใน Movie นะฮะ มาที่ Movie มาที่ Motion Template มาที่ Title แล้วก็เอาทั้งโฟลเดอร์วางลงไปเลยนะ มันจะชื่อ VDO School Box นะ อันนี้เราวางแล้วชื่อ VDO School Box อยู่ตรงนี้นะ วางทั้งโฟลเดอร์เลยนะ